นะครับว่าสงขลาเราอยากจะพัฒนาในเรื่องของระบบบริการปฐมภูมิอย่างไรแล้วก็
ให้บริการทางด้านการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก โดยคลินิกแพทย์แผนไทยเปิดให้บริการ ฟื้นฟูมารดาหลังคลอดและคลินิกเฉพาะโรค ซึ่งผู้ด้วยอาการทางระบบกล้ามเนื้อ และไทยเพื่อสุขภาพ ซึ่งเป็นการส่งเสริมสุขภาพด้านการแพทย์แผน
สมรรถภาพผู้ที่มีปัญหาด้านการเคลื่อนไหวด้านกายภาพบำบัดของประชาชนในพื้นที่ตำบลเทพา โดยการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การ
ป่วยที่มารับบริการณคลินิกเวชปฏิบัติครอบครัวทันตกรรม คลินิกแพทย์แผนไทย และคลินิกกายภาพบำบัด มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น และจากการทำงานของ
อ๋อครับใช่ครับ
ค่าลงค่าแรงบางทีก็ช่วยบางทีช่วยหา
เพื่อนำเสนอท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ว่าจะมีช่องทางไหนในการที่จะมาชนกันตรงกลาง แล้วเกิดศูนย์อย่างนี้ค่ะ ที่มีเป็นโมเดลและตอบโจทย์ประชาชนในพื้นที่ร่วมกัน
โรงพยาบาลเทพาเขาถามว่าอยู่ที่ไหน บอกว่าอยู่ท่าม่วงเขาว่าเออไม่ต้องมาที่นี่ก็ได้ ไปที่ท่าม่วงแต่ว่าไม่รู้นะว่าอยู่ที่ไหน แล้วเขาก็แนะนำที่ ศูนย์กายภาพที่นี่ ที่ท่าม่วง หลังจากนั้นก็วันถัดมาก็มาที่นี่เลย วันแรกเหรอยกมือไม่ได้เลย แค่จะยกมือ จะยกเท้าอะไรทำอะไรไม่ได้หมดเลย ก็หมอช่วยยก ช่วยยกแบบนี้ สอนวิธีการยกว่าให้ยกมือยังไง ยกเท้ายังไง ก็กลับไปบ้านก็หัดหัดมา วัน อาทิตย์ละสองวัน เกือบจะสามเดือนแล้วแหละ ตอนนี้ก็ เดินได้ไม่ค่อยใช้ไม่ใช้ไม้เท้าแล้วแหละ
ก็อยากจะเรียนทำเป็น
อ๋อนวดเท้า พิธีเปิดศูนย์ สร้างสุขชุมชนตำบลเทพาอำเภอเทพาในวันนี้นะครับ ซึ่งกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสงขลา องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา มีอำนาจหน้าที่ในการสนับสนุนส่งเสริมระบบบริการฟื้นฟูสมรรถภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานบริการหน่วยบริการหน่วยงานสาธารณสุข กลุ่มคนพิการกลุ่มผู้สูงอายุหรือองค์กรอื่นๆ เพื่อให้ผู้มีสิทธิได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพเข้าถึงบริการฟื้นฟูสมรรถภาพที่จำเป็นต่อสุขภาพ และการดำรงชีวิตได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ความ สะดวกให้กับตัวผู้ป่วยและก็ครอบครัวญาติพี่น้องนะครับ ไม่ต้องเดินทางไปไกล และก็มีโอกาสที่จะได้รับการดูแลรักษาได้รวดเร็วและก็ทั่วถึงและก็เท่าเทียมกันนะครับ ซึ่งศูนย์นี้ก็เป็นอีกศูนย์หนึ่งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาที่จะดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายหลักคือกลุ่มคนพิการ กลุ่มคนผู้สูงอายุ
นานแต่ละโรคมาให้ความ รู้
อ๋อ
ท่านมีบุญมากนะ
อะ
ท่านได้บุญมากนะเนี่ยที่มาสร้าง
อะ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย อาอายุเท่าไหร่แล้ว
ถ้าท่านทายสิคะ
อ่า
แปดสิบค่ะ
แปดสิบแบบนี้สุดยอดนะ
ตื่น คุณหมอคะ
อืม
ตื่นตีสามตีสี่สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิถ้าอิสลามก็ละหมาด
อืม อืม
ใช่ไหมคะ แล้วก็มาออกกำลังกาย
อืม
นั่นค่ะ ใจ
อืม
ช่วยเหลือคนมาตั้งแต่เล็กจนโต
อืม
อยู่ที่กรุงเทพก็ช่วยเหลือเด็กมา
แล้วมาอยู่นี่อยู่กับใครมาอยู่มาอยู่กับใคร
เออบ้านนี้เป็นบ้านเก่าของคุณพ่อสร้างไว้พ่อเป็นเกษตรอำเภอที่เทพา
อ๋อ อ๋อที่นี่เหรออ๋อ
ค่ะ อยู่กับน้องชายน้อง
อยู่กับน้อง อืม
ก็ปฏิบัติตามคุณหมอ
อ๋อแล้ว
โชคดีนะ ได้หมอฟาติมากับคุณหมอน้อย ไปดูแลที่บ้านเลยค่ะ
อืม เลยอ๋อ
เออ
อ๋อ
เออ
เยอะนี่แหละไปเยี่ยมบ้านเลย
แล้ว ก็ออก ออกวิธีการออกกำลังกายให้อะค่ะ
อืมนวดนะเอวไม่แทบไม่ได้นวดเลย แต่ก่อนนวดไป เลย
จุดใบหน้า
อืม
ใช้เวชสำอางเป็นสมุนไพรหมด
อืม
เซนเตอร์ครับ
หน้าแบบนี้นวด
รวมพลังค่ะอ้าว
รวมพลัง